นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณดุษฎีบอก
คุณผู้ชมท่านใดได้ดูคลิปน้องน้ำมนต์ขึ้นสแตนเชียร์แล้วนะฮะกดหนึ่งมาหน่อยนะครับผมน่ารักมากแล้วก็เก่งสุดยอดมากๆเลยเนาะ นะเป็นความ นะฮะตั้งใจนะฮะความสามารถแล้วก็ความทุ่มเทของ
จ้า
นะเด็กๆทุกคนทุกสีนะฮะ ทุกส่วนที่เขามีส่วนร่วมในการ นะทำกิจกรรมนะฮะ ถือว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้เห็นความ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะเรียกว่าการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เนาะนะฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
การทุ่มเทแรงกายแรงใจนะพลังความสามัคคีนะทำให้เกิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะภาพที่ออกมาแล้วประทับใจคุณผู้ชมเป็นอย่างมากในวันนี้เนาะนะครับผม
อิมินาสกาเรนะชัยยะชัยยะ
นะแล้วก็ตรงใจตรงที่พี่เสือก็
ตกแต่ง
ปาริจิต
นะ
ด้วยไฟระย้า
นาคราช
ชอบสีเหลืองนะฮะก็เลยเชียร์สีเหลืองเป็นพิเศษนะฮะแต่ยังไม่ทราบผลการแข่งขันนะเดี๋ยวเราไปถาม
มหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโต
นะน้องน้ำมนต์กับน้องหมิวอีกทีหนึ่งนะ
นะโมพุทธายะ
เบามืด
ว่า
อิมินาสกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค
คะแนนออกมาแล้วสีไหนชนะเลิศนะครับผม
อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินาสกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
สาธุสาธุสิบหกพรรษาสิบห้าชั้นหนึ่งหกสี่พื้นบาดาลวันนี้ข้าพเจ้าขอจะนางรำทั้งสามคณะมาเป็นตัวแทนมาเป็นสะพานบุญให้คุณ
ดุษฎีสุจารี ขอบนว่าขอให้ลูกสะใภ้ตั้งครรภ์และคลอดปลอดภัยทั้งแม่และลูกบัดนี้ได้สมปรารถนาแล้วขอให้ปู่ช่วยดูแลครอบครัวของลูกชายขอให้เขาหมดหนี้สินร่ำรวยเงินทองมีแต่ความสุขความเจริญทำงานอะไรขอให้สำเร็จสำเร็จค่ะขอ
น้ำมนต์ทำได้
ปู่ในสิ่งที่ดีให้ลูกด้วยจะได้หมดหนี้สินก็จะได้แก้บนอีกค่ะ
ขอให้องค์ปู่นะคะประทานพรให้ครอบครัวคุณ
ดุษฎีสุจารี
เสือมอบเงินให้เขาเนื่องเนื่องโอกาสอะไร
ก็ไปมอบแทนลุงป้า
อ๋อป้าทำไม่ไปเอง
อืม สุดตั้งใจ สุดปลื้มใจ
เยอะไหมให้เยอะไหม
สองพัน สุดปลื้มใจน้ำมนต์ทำได้
ก็ยังไม่ได้ลงเลย จะไปลงที่ห้อง
อืม
ไม่รีบ
ต้องรีบหรอกป้าใจบ้าน
มามาใกล้ๆมาใกล้ๆมาสวัสดีปุ๊ นี่ตรงนี้แหละไอ้ย่า
ใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเสือดูซิโอเคไหม
เออนั่นแหละพอดีพอดี
เสือก็ยืนกดให้
เบิ้งของข่อยในเด้อ
กดอะไรอ่ะ
ยืนกดไลค์ฮะ
มัน มันถ่ายอยู่แล้ว
เออโอเค
เบิ้งของข่อยในเด้อเห็นทุกคนไหม
ของแม่ดาก็สวย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้ของใครทำไมจอดับ ป้าที่บ้านในเครื่องใครเนี่ยจอดับ
ไม่รู้
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
ปุ๊บของใครไม่ได้ถ่ายทำไมจอดับอ่ะ
วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
ของลุงใช่ไหมอันนู้นใช่ไหม
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมด่างนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ค่อยวางไว้ไหนโทรศัพท์ค่อย แล้วทำไมของค่อยมันมืดจัง
รวยศีลรวยธำรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋
โทรศัพท์อยู่แล้วไม่เปิดสาม
ย
ขนาดแม่ดาอยู่ข้างนู้นยังเป็นสามแม่แอนอยู่ตรงเนี้ยมันยังจับสามไม่ได้เห็นไหม เออ มันแล้วแต่ยี่ห้อ ของแอนแทบจะหลุดสามทั้งๆอยู่ข้างข้างหน้าข้างในมากกว่าแม่ดา
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว
แปลกไหม พี่จอ
สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ฮะ ยาชิสว่างมาก ค่อยมืด เพิ่มแสงจนสุดแล้วก็มืด อ่ะพูดไปเลยใกล้ๆมาเลย มากลัวคนอยู่ใกล้
ไม่เอาหนูไม่อยากอยู่ใกล้ มันมีคน
<laughs>
ก็คนสิ คนนะทำนะ เออ ฮะ คนทำ เปิดขึ้น เสียงขึ้นเสียงลงคน
เปิดแฟลชให้หน่อยเสือจะได้สว่างเพิ่มขึ้น
ของใครยังไม่เปิด
น้องค่อย
สิบนิ้ว วันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมากโพพร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนี น้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี
ให้ทำประกันให้ตอน แล้วเนี่ยเดี๋ยวถามคุณตอบไงล่ะสวัสดี ตลกไหมอ่ะ ฮะ ตลกไหมอ่ะถ้าเกิดค่อยเป็นอะไรไปอ่ะค่อยจะทำยังไง ให้ทำประกันตอนบินไปเมืองนอกไงประกันการเดินทางต่างประเทศนะ ถ้าไม่ทำให้ค่อยอ่ะ ถ้าเกิดค่อยเป็นอะไรขึ้นมา ก็ไม่รู้เขาไม่ตอบอะไรเลยอ่ะเป็นบ้าอะไรขายประกันสุขภาพ
โอ้ยนอใจเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน
ทำให้ สมควรเนี่ย
พัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง
ประกันแอร์เอ งงมาก
มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้ามาหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพอสอ
ค่อยตายเนี่ยเขาจะรู้ไหมค่อยได้
โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกพ่อเคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
เดินหน้ามาอีก
มาอีก
โอเค พอดี
อ่ะขอบคุณค่ะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะขอขให้ขอให้ลูกชายนะคะ เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
สาวเลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเสือชอบดู
อืม
มากินน่าอร่อยมาก
อืมคนติดตาม
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
พอดีเลย